สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ ตอนนี้สาววันอยู่กลางทุ่งนาเนาะ ทางหลังคือข้าวกำลังเริ่มออก สาววันสิพาทุกคนลงไปยามโต่งอีกฮอบค่ำเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมง กำลังสิฮอด 5 โมงแลงแล้วพี่น้องเนาะ ยามเทื่อรอบสุดท้ายคือรอบที่ 4 แล้วสาววันก็ขึ้นมาเลยเนาะ มาอาบน้ำแล้วก็กินข้าวนั่งหลิ้นกับเจซีอยู่พี้ แล้วก็บ่ได้ลงเลยเนาะ พอดีบ่าวหมีลาวลงอัน มารอบบ่ายนะ บ่าวหมีลงไปแล้วพุ้น แต่ว่าปลาที่เฮายามมื้อเช้านี่ยังบ่ทันได้เอาขึ้นมาเนาะทุกคน ก็ยังอยู่พุ้นแหละ ก็เลยว่าสิไปหาเก็บเครื่องเก็บของซอยเขาเจ้าถือขึ้นมาเนาะ แล้วก็ไปยามเบิ่งอีกฮอบค่ำๆ ว่ามันยังลงอยู่บ่ ว่ามันหมานบ่เนาะ หรือจั่งใด บ่แม่นเขาเจ้ายามแล้วเบิดแล้วบ่จัก เบิ่งแหน่บรรยากาศ มื้อนี้บ่เห็นตะเว็นเลยเนาะ บรรยากาศแบบดีแฮงทุกคน ข้าวสาววันน่ะออกเบิดแล้ว อ๋อ ก็ออกปรับผล ย้านแต่ฝนมันมาฮำเกสรข้าวนี่แหละ มันสิหล่นเบิดเนาะ ก็เฮ็ดให้ข้าวเป็นข้าวลีบอีก แถวเฮาดำก่อนหมู่นะ คือออกจนสุดแถวเลยเด้ เพราะว่ามันเป็นข้าวดอแน่เนาะ เบิ่งแหน่ ส่องขยาอยู่ มีแต่ดอกขาวหุ่งอยู่กำลังสี คันฝนฮำซุมื้อซุมื้อกะ มีแววว่าสิเป็นข้าวลีบเนาะทุกคน อันที่เห็นฮวงดำๆนี่คืออันที่มันสีขึ้นมาเนาะ มันข้าวเกิดใหม่มันสีดำๆ เห็นบ่ทุกคน หมากมันดำ มันสิเป็นสีดำ เพราะมันบ่ทันได้สุก นี่ นี่ ตั้งแต่เทิงลงมาออกสุดเลย สุดแถวพุ้นเนาะ บ่อนนาอีแม่ เพราะมันเป็นกล้าแก่ กล้าข้าวดอ แล้วก็แก่กล้าตกก่อนเนาะ มาอีกฝั่งหนึ่งมันก็สิเป็นอีกฟีลหนึ่ง ของลุงไข่นี่กำลังกลมเนาะ กำลังเป็นข้าวตั้งท้อง นี่แหละ เริ่มค่ำแล้ว เสียงเขียดจีนาฮ้องแซวแซวเนาะ ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นแบบตกปล่อยๆเนาะ ตกยิบๆ บ้านสาววันสิว่าจั่งซี้ แถวทางลุ่มนี่ยังทันได้มีตัวออกดอก เบิดในถงก็มีแต่ของสาววันนี่แหละออกก่อนหมู่ ผู้ใดก็ท้วงว่าข้าวออกแล้วเนาะ ขี้งอฝนสิฮำเด้นั่นนี่ เจสีว่าคือสิได้มากินต้มเป็ดอยู่ดอก ข้าวออกก่อน มาโลดจ้า ต้มเป็ดฟรีเด้อทุกคน เป็ดหลายเนาะ ข้าวเกิดก่อนนี่นะ เลี้ยงเต็มที่ ผู้ใดมาซอย <laughs> ว่าไป คันกินบ่อิ่มกะอย่าว่าซั่นว่าซี้ ป๊าด ลุงมาตัดหญ้าให้งัวบ่ เราเตรียมพร้อม งัวกะคันฝนรินนะ มันบ่อยากไปกินหญ้าเด้พี่น้อง ปล่อยมันกะแล่นเนาะ
โอ้ย แม่ แข่งขันน้ำก้นลิบๆๆ 10 โมงมาแล้ว
จะแป๊บลงมาแล้ว
ยังทันลงอยู่เถียงหั่นแหละ
มื้อนี้สาววันโทรหาเพิ่นแล้วตั้งแต่ตอนขึ้นไปเนาะ บ่เห็นลงมา ลีก็เลยแชทหาว่าให้ลงมาถ่ายคลิป ยังบ่เห็นอยู่ ลุง มื้อเช้านี่เจ้าลงอยู่
มื้อว่าสิลงมาอยู่
มื้อเช้านี่เจ้าลงมาอยู่
ลงหว่างเที่ยงนี่แหละ ป้าเขาโทรบอกว่าให้ลงมากินหมกปลาซิว
ปรับกันพี่น้อง เพราะว่ามี FC บอกว่าให้พ่อใหญ่ไขกับยายลีลงมาเลือกปลาเนี่ยว่าซั่น ลาวลงไปอยู่พี่น้อง แต่ว่าปรับกัน สาววันขึ้นตอนก่อนกำลังสิ 11 โมงเนาะ แต่ว่าลุงไขลาวลงพอดีเลยสวนทางกัน อาจสิบ่เห็น ไผไทย
บ่าวเอื้อเมือ
อ๋อ
มาน่ะ บ่าวเอื้อเขาของว่าผู้เปื่อย
อ๋อ เฮาน่ะย่างขึ้นก่อนลาว มันสวนทางกันพี่น้อง หาเบิ่งในหลายๆ ช่องสิเห็นอยู่เนาะ มันสิอยู่คนละมุม
สวนทาง
ว่าสิลงมายามฮอบค่ำมาพอดีเข้าป่าเมือเลยพี่น้อง พอดีเอาปลาเมือปั่นพอดีจ้า ก็ได้ถือคู่แข่งแองเข้ามา เดี๋ยวเมือเบิ่งปลาอยู่เถียงเนาะ อันนี้คือปลาที่เผามาเบิดมื้อเบิดเว็นได้หล่อแดงหนึ่งจ้า เพราะว่ากินนำแล้วก็เบิดมื้อเนาะ พากันเผากินแล้วก็มันตายนำ ไปจ้า กลับบ้านค่ะ <laughs> เดี๋ยวเมือเบิ่งเนาะ ว่าสิได้เถียงละจักโต เพราะว่าปั่นกันนี่ก็หกครอบครัวเนาะ อยู่นำกัน ปลาติบข้าวบักใหญ่หนึ่ง สามติบพู้นเด้นี่ เบิดคู่ติบบ่ข้าว ยังอยู่ มาฮอดเถียงแล้วนะ แน่ คือไวแท้เด้ ปี๊บ มาคุบปลาอยู่บ่อนโคก เออ ตรงพี่
มาแม่
จ้ะ คุบอยู่น้ำแล้วก็ยังมาคุบอยู่เดิ่น
โอ้ย
ไปแล้ว เฮาใส่
กะเดียวผู้ใดกินหลายแล้วบ่ให้
มื้อนี้หังก็กินเทื่อหนึ่งเด้อ บ่ได้กินหลาย
บวกไว้
โอ้ย มื้อเช้านี่กินแต่หมกปลาซิวเด้อ
ผู้ใดยังบ่ได้กิน
โอ้ย สิเสียเนี่ย
แต่ว่าพอมีแนวนี้นะ คันถามว่าอยากบ่ก็ซื่อๆ อยู่จ้ะ
แซ่บอยู่ในโต่งพี่น้อง
เอายังมาปก
มีแต่เผากินแต่อยู่หั่นละ พอมาเฮือนแล้วมันก็บ่ได้อยากดอกเนาะ มันซื่อๆ อยู่ สิมีแต่ปลาค่ออ้อยต้อยเด้อทุกคน ตัวสิปั่น เพราะว่าปลาซิวกะ มันหัง แม่นหมกไผหมกมันแล้วก็แล้ว ที่เหลือก็คือหมักเฮ็ดปลาแดกเนาะ ก็ได้แต่ครึ่งกระถัง เพราะมันหังกะตกมื้อทำอิด และแบบแน่ และแบบว่า มันหังกะมื้อทำอิดหั้นนะเนาะ แต่ว่าปลาเค็งน่ะก็พอได้อยู่ มันเบิดแล้วเอื้อย
บ่ลงซ้ำ
อันเบากี้ลงไปยามรอบสุดท้ายแล้วก็มันเบิดแล้ว
ตอนเขาลงไปเด้ ยาม
มันน้ำบ่ไหลเลยเด้ มันแบบจอกๆ
ฝนก็ตกแฮงแต่เมื่อคืนเนาะ
ปลาเข็งเอาไปปล่อยทุกคน ปล่อยอยู่หนองน้อยเนาะ ผู้ใดก็มีแต่แนะนำให้เอามาปล่อยอยู่เฮือนน้ำ มันหลายแล้วในนี่นะเนาะ
เป็นน้ำก็หลายแล้วพี่น้อง
บ่มีแล้วเลย อันไปปล่อยอยู่สระน้อยแล้วเพิ่นเอาแยงไปขังเรียบร้อยจ้ะ มีแต่คนเป็นห่วง ย้านมันบืนไปมื้อแลง <laughs> ย้านแต่คนมาลัก
ย้านแต่คนมาลัก เจ้าของหนองเขาสิมา
มาแล้วเอื้อย ลาวกลับมาแล้ว มาแล้ว
มันเอาเป็ดเข้าไปเลยได้
มัก เออ มักถั่ว
พูดนุ่ง
จ้า
สิไปยังไปฝาก
อย่าดึงไปติล่ะ
ผู้บ่าวอยากกินปลาค่อ
เอื้อย ปี๊บ มันเต้นจ้า <laughs> ใส่กระซ้ำแล้วมันเต้นเก่งๆ
ถวายบังคมพระบาท
สบายดีนะ
ถวายบังตุ่มมาติ
นี่คุณยายนางคกมก
ซิ่งอยู่บ่สู
โอ้ย จังขู่กันใส่ซิ่ง
จักพูด คุณแม่ เจ้าเป็นเจ้าของนาต้องถามเจ้า จักพูดคุณแม่
เลยนะของ
อันนี้เขาใส่ปลาเค็งได พอเขาเลือกปลาเค็งเมื่อปิ้ง
ไผแน่ อะไรมาไผแน่
ใส่ถุงยางเขาก็ได้
ยายรวย ยายลุน พยายเลิน ไผอีก ไผอีก
ปั่นเท่านี้แหละเรา
ท่อนนี่
เออ คิดพูดเผื่อเขาน่ะ
เออ ปั่นเผื่อเรา
พุ่นเด้
บามี
พุ่นเขาเจ้าก็
โอ้ย มัน
เยเล่ เยเล่
โอ้ แล้วก็เอาอยู่แล้ว แล้วเราก็เอามา
โอ้ โอ้
นั่นเด้
นับโตใส่กันก็ได้แท้แน่ ไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เฮ็ดอันนี้แห้งกัน
ก็บอกว่าอย่าอ้าปากอย่าไข
ไขแห้ง
มีแต่โตซ้ำนี่เด้ มีแต่โตใหญ่อยู่
แม่สูบ่ย่านตายเนาะสู
โดดไปคือกบ
ปลาค่อพอดีซ้ำโคยเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
จะแซ่บ
ไปบ่
ปลาดุกทันได้ลงคุณแม่
ปลาดุกเขาก็เห็นสองตัวแม่มันไปแล้วแม่คุบ
ไปเลยนะ เอาบ่อนี่นะก้นทาง
มื้ออื่นเดี๋ยวเอาไปลงไปจี
เขาว่า เอากลับมาใช้ไปอีก โอ้ย มันเต้นไปเบิดมันบ่ โอ้ย เพิ่นคึกคักแล้วเนาะ
เพิ่นสิเฮ็ด เบิ่งบ่ได้นะคะ ต้องปั่นแบบลับๆ มันเต้นออก ปั่นแบบแจ้งๆ เห็นบ่
โอเค
เอาซิ่งอยู่
กะเอา
สิไปเป็น
นะคะ มือปั่นนะเนี่ยทุกคนเบิ่ง
ปั่น
ผูกไปเบิ่งแล้วเห็นบ่ ปี๊บ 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 เอื้อย แน่ บัดอยู่นำแม่ค่ะ ตามตลาดเขาเจ้าจับง่ายๆ เนาะ ปลานิลก็ยังจับง่ายขนาดแท้ ไปไล่สะบุญ
ปลารุ่นเดียวกันเบิดเลย
ผู้ใดสิเอากะเม่นมา เดี๋ยวสิใส่ถุงแล้วก็โอนไปให้จ้า
แล้วมันสิบ่คู่กัน มันจะคู่นี่นะ
หั้นก็ได้สามถุง ไม่เทศนะนับโตเอา
มันบ่นับที่มันเต้นลงเด้งลงเด้งแล้วมันจะไม่จับใจจับใจ
หั่น
เนี่ย
ต้มส้มใบมะขาม
ใส่ผักกะแยงเนาะ หอมหอม
ปลาข่อก็มีแต่ตัวพอดี
ใส่เดียวกันเลยเด้ ใส่ใหญ่พอดีต้ม
สอง สี่ สอง สาม สี่
นี่เอาไปให้ยายแหล่แม่ พ่อเนาะตัวเดียวนี่แหละ
แล้วอันมีปลาเค็งนำอยู่ เพราะว่าพรไซเลือกปลาเค็งกับเฮา พากันเลือกเอาเมือปิ้ง
อันนี้ยายลีใหญ่กว่ายายแหล่แม่ เข้าไปด้วย
เบิ่ง เอาดีๆ เด้อ
แบ่งไปทีเดียวจบ
สองโคตรนี่ สอง สี่ ห้า มันคู่อยู่ สอง สาม สี่
มากูจะไป
เดี๋ยวไปก็ไป
อ๋อ เขาว่าเอาตัวนั้นเหมือน
<laughs> ว่าไปหาหกพูดเนาะทุกคน
เลือกที่ชาวบ้านก็ได้
เลือกมาค่ะ นี่ไงเราได้แล้ว นี่ปลาข่อตัวสไลด์
นั่นเอาตัวมีเกล็ดอะไป ตัวบ่มีเกล็ดมานี่
ของไผก็ได้
เอาลี่ก็แหละ ยายลี่กับยายแหล่น่ะ ที่ฉันจะได้กะ
กลัวมันหลายโพดสูง
เอาปั่นเพื่อนลงกี้นะ สามสองพูด
นี่มันจะออก
สองพูดเจ้ากับ
อุ้ย นี่มันหลาย
นี่นะจ๊ะ ครบคนค่ะ บ่ได้ขาด บ่ได้เกิน บ่ได้หลุด ได้ลื่นผู้ใดเด้พี่น้อง พอดีเป๊ะ เบิดแล้วบ่จักของ <laughs> ยกของทุก
โอ้ย
แล้วแต่เด้อ อันนั้นอำมารินเป็นคนเฮ็ด จ้ะ
เลือกอีก
แต่ว่าของป้าแหล่น่ะ เราได้อยู่ปลาเข็ง เพราะว่าพรไซเก็บอันนั้นใส่มากับเฮา ปลาเข็งอยู่นำพรไซ
อยู่นำพรไซ
เพราะว่าเราเลือกเมือปิ้ง เหลือหั้นเบากี้ปล่อย
ปลาเข็งปลาซิวกะเอาเข้าไปแล้วนะคะ
หมกเมือแล้วผู้ละหมกจ้ะ
ตบนะคะ บ้าบันโพนนะคะ
ให้มันตายเบิดโคตรเบิดเสือนะ อยู่ดีๆ เนี่ยปากนะ หาจอบด่าแต่หมู่
แล้ว
เออ นั่น เว้าแล้วแล้วก็ตายมาโทรศัพท์กัน ปาดทางข้างพุ้น
เอาค้างแค่ให้นำกัน จะเมือจะกระตักเอา
แล้วเอาไปขังแล้ว ขังไว้
เอาไปให้ญาติพี่น้องก่อนนะคะ
บ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้อง ไปหานำด่าข่อยส่องนั่นส่องนี่อยู่ซั่นเห็นนะจ๊ะ
ด่าไปอีก
เพิ่นด่าเฮานี่
กับมึงบอกงาม
สันแค้นฝังหุ่นนะ ด่าแต่เฮา เอ้ย เพิ่นไปหานำด่าเฮาแถวส่องเบากี้นะ
หาว่าเขาเอฟซีตัวจริง
จอบแต่สิป้อย
เขาดูทุกคลิป ดูทุกตอนนั่นน่ะ
แบบว่าลงคลิปใดก็มาจอบด่านั่นนี่จ้ะ เมือดีกว่าได้ปลาแล้วพี่น้อง มีหน้าที่ปล่อยก็ปล่อยไปเนาะ ไผสิยืนกว่ากันถ่าเบิ่ง ปล่อยหลายระวังอายุสั้นเด้อ อย่ามาจอบด่าสวรรค์หลายเนาะ เสียสุขภาพจิต เจ้าแบบสิว่าสิคิดหาคำปล่อยบ่มีหั้นเด้ <laughs> เมือละจ้า นี่ ได้ปลาค่อกับปลาเข็ง ปลาเข็งเอามาประมาณสองไม้เสียบหั่นแหละเนาะ เพราะว่าเอาแต่ตัวใหญ่มัน เหลือหั้นก็ไปปล่อยลงหนองนี่ เดี๋ยวสิได้ขออนุญาตลาละเด้อพี่น้องเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อจ้า สำหรับผู้ใดที่บ่มักเนาะ ก็เลื่อนผ่านโลดจ้าเนาะ แล้วก็คันมีความสุขก็ด่าต่อไปโลดเนาะ ก็แล้วแต่ ส่วนข่อยก็ใช้ชีวิตต่อไปคือเก่า ไปแล้ว สบายดี